วันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ออนไลน์ วันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยปรารภเหตุเนื่องในวันสำคัญของมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ทักขิไณยบุคคลผู้เลิศที่เปิดโลกให้สว่างด้วยพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยังมหาศรัทธาให้บังเกิดเป็นมหากุศล เพื่อนำมวลมนุษยชาติก้าวฝ่ากระแสวิกฤตโลก โดยคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีบุญทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลกได้เชื่อมโยงดวงใจมายังจุดเดียวกัน ผ่านระบบออนไลน์และโปรแกรมซูม ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายครั้งที่สอง โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมอัญเชิญผ้าป่า ก้าวย่างอย่างสง่างาม เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปีติใจ ภาพในวันนี้บังเกิดขึ้นจากพลังใจที่กล้าแกร่งของคณะผู้มีบุญจากทั่วโลก เป็นมหาทานเพื่อการค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ถวายเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร เพราะมีการบังเกิดขึ้นของท่าน จึงทำให้มวลมนุษยชาติได้รู้ได้เห็น และมีโอกาสได้เข้าถึงสรณะอันประเสริฐ คือพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกจักรวาลทั้งนิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องการปราบมาร เป็นเรื่องง่ายได้ที่ท่านจะไปนิ พานแต่ท่านขออยู่ปราบมาร ไปจนถึง ที่สุดแห่งธรรม ท่านสอนให้เรา เข้าถึงธรรมกาย พระคุณมากมายของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ตลอดชีวิตทั้งคืนวันท่านตรากตรำ รำศึก พิชิตมาร อบรมพร่ำสอนแก้ทุกโรคภัย
ความสงบงดงามแผ่ผสานครอบคลุมทุกดวงใจ เมื่อลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญทั่วโลกได้ยังความสว่างไสวให้บังเกิดขึ้นด้วยการเจริญภาวนาสัมมาอรหัง หยุดใจไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลางตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้พร่ำสอน เพื่อให้การสั่งสมบุญในคราวนี้ทับทวีเป็นมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ น้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในห้วงกระแสทานอันชุ่มเย็น ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ที่ออนไลน์จากทุกมุมโลก กล่าวคำถวายผ้าป่า ถวายความรุ่งเรืองแด่พระพุทธศาสนา นำความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ขยายไปสู่ใจชาวโลก พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายครั้งที่สอง คือผ้าป่ามหากุศล เป็นผ้าป่าสวนกระแสวิกฤตโลกที่จะขับความมืดมนอนธการให้มาลายสิ้น พิธีกรรมครั้งนี้บังเกิดขึ้นจากพลังใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นพบและนำมาสั่งสอนอย่างเปิดเผยอีกครั้ง การสืบสานปณิธานของท่าน คือการสืบทอดคำสอนอันประเสริฐสูงส่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงนับเป็นทักษิณาทานเพื่อการดับทุกโศกให้แก่โลกได้อย่างแท้จริง ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ คณะศิษยานุศิษย์ยังคงกระทำการบูชา น้อมรำลึกถึงท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส โดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอก เบื้องหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนจะได้นำคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีบุญที่ออนไลน์จากทุกมุมโลก ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยความเคารพเทิดทูนบูชาอย่างสุดจะประมาณ
อัจฉายัง
อัจฉายัง
จันทสรมหาเถรัสสะ
จันทสาระมหาเถรัสสะ
ชาตะกาละสัมมะโต
ชาตะกาละสัมมะโต
ทิวโส
ทิวะโส
สัมปัตโต
สัมปัตโต
โยปนะ
โยปนะ
จันทสรมหาเถโร
จันทสาระมหาเถโร
โดยได้หยุดใจมายังจุดเดียวกันณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลั่นกาย วาจาใจให้ใสพิสุทธิ์ ให้เป็นภาชนะทองเพื่อการรองรับมหากุศลที่จะได้รวมใจร่วมสืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมาร โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้พร้อมใจกล่าวคำอธิษฐานจิตปลูกต้นทรัพย์บานชื่น ทุกถ้อยที่กล่าวคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำรงไว้ซึ่งชีวประวัติอันงดงามบนเส้นทางอันบริสุทธิ์สูงส่งของพระผู้ปราบมาร ต้นทรัพย์บานชื่นที่ทุกท่านได้ปลูกในวันนี้ คือปฐมฤกษ์แห่งการสืบสานเส้นทางของการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกาย เส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ายิ่งต่อมวลมนุษยชาติ ทรัพย์บานชื่นทุกต้นที่ปลูกด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธา จะได้เบ่งบานงดงามรอวันนำทุกกลีบดอกไปบูชาพระรัตนตรัย และต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราที่จะก้าวประกาศธรรม ประกาศถึงคุณธรรมอันประเสริฐของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในวันสำคัญของพระผู้ปราบมารดำเนินอย่างต่อเนื่อง โดยหลวงพ่อทัตตชีโว เมตตาจุดต่อไฟจากประทีปโคมเอก ส่งต่อความสว่างไสวไปยังคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ เพื่ออัญเชิญไปประกอบพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ณแท่นประกอบพิธี บูชาบุคคลผู้ควรบูชาด้วยความเลื่อมใสในคุณธรรมคุณวิเศษของท่าน พร้อมกล่าวคำสรรเสริญคุณท่าน เชื่อมสายบุญอันสว่างไสว เพื่อตามติดท่านไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเปลวประทีปที่งดงามสว่างไสวนี้ บังเกิดขึ้นจากดวงใจที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาของลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่หลอมรวมมาจากทั่วทุกมุมโลก มาบัดนี้ คณะสงฆ์จะได้น้อมนำดวงประทีปอันบริสุทธิ์ อัญเชิญขึ้นบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ บูชาบุคคลผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก พลานิสงส์อันเลิศย่อมบังเกิดแก่ผู้กระทำการบูชาอย่างไม่อาจจะนับจะประมาณได้ ในวันสำคัญที่เปี่ยมล้นไปด้วยกระแสใจอันสว่างไสว คณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้ส่งใจร่วมสั่งสมบุญเพื่อก่อเกิดเป็นกระแสแห่งสิริมงคล ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ น้อมนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลั่นเป็นดวงบุญแห่งความสะอาดบริสุทธิ์คุ้มครองโลก ให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า วันที่ สิบ ตุลาคม คือวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร จุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ คือวิชชาธรรมกาย ซึ่งเป็นความรู้ดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะมีการบังเกิดขึ้นของท่าน จึงทำให้เราได้รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ฐานที่ตั้งมั่นที่สำคัญยิ่งของชีวิต หนทางเอกสายเดียวที่จะเชื่อมเราเข้าไปสู่ผู้รู้ภายใน และด้วยความเคารพเทิดทูนบูชา รำลึกถึงพระคุณของท่านไม่มีประมาณ คณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกได้พร้อมใจบูชาธรรมท่าน ด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจนครบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จบ เสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง การบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ทำให้เราได้รู้ว่า ภายในตัวของเรามีพระธรรมกาย และพระธรรมกาย คือที่รวมของความรู้อันบริสุทธิ์ ที่จะนำมวลมนุษยชาติก้าวพ้นภัยในวัฏสงสาร เข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ซึ่งเป็นบรมสุขที่แท้จริง